โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาจัดอบรมด้านจิตรกรรมตามแนวคิดทฤษฎีไตรองศะสู่บ้านวัดวังให้กับนักเรียนนักศึกษาและผู้ที่สนใจเพื่อพัฒนาศักยภาพด้านศิลปะนำไปสู่การสร้างรายได้สู่ชุมชนค่ะ ทฤษฎีไตรองศะเป็นศิลปะร่วมสมัยแนว Post Modern Art ใช้เป็นต้นแบบศิลปะของการเรียนการสอนศิลปะประยุกต์และศิลปะวิจิตรศิลป์ของเกาะรัตนโกสินทร์ทั้งในปัจจุบันและอนาคต นายวิชาเลิศลบผู้อำนวยการโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทากล่าวว่าการให้องค์ความรู้ด้านศิลปะจะนำไปสู่การพัฒนาตนเองให้มีศักยภาพสู่การสร้างผลงานออกสู่ท้องตลาดสร้างรายได้สู่ชุมชนนอกจากนี้ยังพร้อมส่งเสริมอัตลักษณ์สร้างความเป็นผู้นำด้านคุณธรรมจริยธรรมและวิชาการให้สอดคล้องกับแนวคิดอนุรักษ์และพัฒนาศิลปะวัฒนธรรมกรุงรัตนโกสินทร์เพื่อให้ศิลปะเป็นสื่อจินตนาการและหล่อหลอมจิตใจของเยาวชน